ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น
ช่วง
อานุภาพบันดาล
คำตอบแห่งฟ้า
ฝากกดฟ้า
ปาฏิหาริย์แห่งรัก
ได้
อยากจะเห็นหน้าแม่สักครั้งค่ะ พ่อก็บอกว่าเป็นแม่ค้าขายผัก แล้วพ่อก็บอกว่า แม่ขายของเก่งเก่งมาก แล้วก็มีจุดที่แมงวันเนี่ยเหมือนเหมือนเราทุกเหมือนเรา
มีไฝอยู่ที่คางไหมใช่ใช่ตัวเล็กๆใช่ใช่เตี้ยๆนะ
ตัวเล็กๆมีไฝที่คาง
แม่เนี่ยจะเป็นคนขายของเก่งมากปาก
อ้าว วันนี้ทีมงานต้องกลับไปที่ตลาดกมสิบเอ็ดอีกครั้งตั้งแต่เช้านะครับเพื่อหวังว่าจะได้เจอแม่ค้าขายผักเยอะๆบางทีเราอาจจะได้ข้อมูลที่นำพาเราไปเจอกับแม่เล็กประทุมมาศได้ทีนี้ต้องลุ้นละครับว่าสามสิบเก้าปีที่ผ่านมาจะมีใครรู้จักหรือว่าจดจำแม่เล็กของพี่ปลาได้หรือเปล่าเอาใจช่วยทีมงานด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
ที่ตลาดกมสิบเอ็ดที่เขา ให้ข้อมูลเรามาเนี่ย เขาจะมีคนรู้จักอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับวันนี้ ไปตะลุยตลาดเช้ากันเลยครับ ถึงตลาดแล้วนะครับสว่างพอดีตลาดกมสิบเอ็ดเดี๋ยวเราไปถามแม่ค้าทางโซนตลาดทางหน้าๆเนาะ
ได้
ที่ขายของ แม่เล็กแม่เล็ก
จ๋า ขอถามหน่อยพี่รู้จักแม่ค้าขายผักที่ชื่อเล็กปทุมมาศแสงสีไหมมาศแสงสีนะ
เป็นอีจันเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ ฮะ
ร้านของชำเนี่ยไปถามเขา
เขามีข้อมูลแล้วเหรอ
เขามีข้อมูลร้านของชำเนี่ยเขารอ
ขอบคุณมากแม่
อ้าว เขารอเราอยู่ร้านชำวันนั้นอ่ะ
ขอบคุณมากครับผม
เนี่ยร้าน
หรอ
บอกให้
เขาได้ไหม
คุณพี่จ๋า
ต้องการเจอไหมอ่ะ
เออช็อตแรง
เจอแล้วเหรอ
ข้อมูลที่ได้มาคือพี่แป๋วเจ้าของร้านชำให้เราไปคุยกับเจ๊จุกคนเก่าแก่ของที่นี่ครับ
ถ้าถ้าถ้าใช่นะผู้หญิงเสื้อดำที่อยู่ตรงนั้นนะที่เขาใส่แมสอะคือเขา
อ่า
หรอ
สติไม่ค่อย
นี่คือเขาชื่อเล็กปทุมมาศเหรอครับ
แต่เบาะแสที่ได้มาทำเอาอีเต้ยชะงักไปเหมือนกันครับเมื่อมีการเอ่ยถึงเล็กประทุมมาศอีกคนซึ่งตอนนี้เธอเป็นคนสติฟั่นเฟือน ดูเหมือนเบาะแสเล็กๆนี้จะมองข้ามไม่ได้แล้วนะครับเราต้องไปคุยรายละเอียดกับเจ๊จุกกันสักหน่อย
เจ๊จุคนไหนจ๊ะ โอเค
แต่มันมีแววว่าใช่นะ มันมีเขาว่าใช่
เขามีไฝที่คางไหมคนเนี้ย
มี ลองเดินเฉียดๆไปดูเขาสิ
เมื่อกี้เห็นเขายืนอยู่แต่เขาปิดแมส
แต่เขาใส่แมสนะ
อ๋อ
เขาเคยขายผักไหม
เคยเป็นลูกจ้างขายผัก
ลูกจ้างเหรอ
เป็นลูกจ้าง
ขายของเก่งไหมจ๊บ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 
ขายเก่งสิมันขายเก่งมากตอนนี้มันก็ยังขายเห็นว่าบ้าเนี่ยมันก็ขายเนี่ย ขาย
หรอ
สกอตไบรท์ขายอะไร
คุยกันไปสักพักก็มีการต่อสายให้เราคุยกับเพื่อนสนิทของเล็กคนนี้
พี่น้องผมเต้ยนะครับ
ดังนิดนึงน้อง
สาวๆอ่ะเขาไปทำงานที่เมืองกาญ
ตอนสาวๆเขาไปทำงานเมืองกาญ
พ่อเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่ไปทำงานที่นั่นที่กาญจนบุรีแล้วทีนี้ก็ก็เลิกกันแล้วก็เอาเอาหนูนี่ไปเลี้ยงที่ที่บ้านที่ขอนแก่น
เขาแล้วเขาก็มีลูกด้วยกัน
เออ
เป็นผู้หญิงรู้สึก
นึกอีกทีดิ
แต่ถ้าคนเนี้ยเด็กคนนี้ถ้าเปิดเป็นลูกเขาน่ะ จะต้องอายุประมาณ สามสิบกว่าหรือไง
ถูกต้องอันนี้คนนี้สามสิบเก้าพี่
เออต้องสามสิบกว่า
คุยไปคุยมาไทม์ไลน์ชีวิตของเล็กก่อนจะเป็นแบบนี้ตรงเพงกับข้อมูลที่เรามีแต่จะใช่หรือเปล่าก็ยังยืนยันไม่ได้อยู่ดีครับ
ถ้าจะให้ด้านนะเย็นๆมาแล้วก็จะว่าเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นแต่
แล้วถ้าเขาว่างแล้วยังไงอ่ะ
อืม
อาจจะคุยได้
ไม่แล้วใครคุยอ่ะ
อาจจะ
แม่อยู่ดีเออ
พี่ได้ไหม ได้มาหาพี่ที่นี่ได้ไหม
เออ
ได้
ตอนนี้ต้องกลับไปตั้งหลักรอช่วงบ่ายๆให้ตลาดวายก่อนนะครับเราจะนัดเจอกับเจ๊จุกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเมื่อเช้านี้คุยกับ น้าเพชรแม่แต่แม่คนผู้หญิงเด็กผู้ที่มีเด็กบางคนนะแม่คนนั้นนะเขา เขาว่าไปทำงานกับคนชื่อยันเนี่ย
อืม
คนชื่อยันเนี่ยเป็นเสมียนไปขุดลอกคลองกัน แล้วมีลูกชื่อเขาเรียกเขาว่าลูกปลา แต่ก่อนเนี้ย
อันนี้คือใช่จริงคือข้อมูลที่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนแล้วใช่ไหม
ไม่ผิดเพี้ยน
ผัวชื่อยันลูกชื่อปาเนี่ย
ใช่ไม่ผิดเพี้ยนเนี่ยเนี่ยจะโทรหาไอ้น้องเนี่ยแล้วน้องมันจะเล่า
ก็คือผัวชื่อยันกับลูกชื่อปาเนี่ยก็คือของคนเนี้ยเหรอ
ของเขาเลย
ดูเหมือนข้อมูลทุกอย่างจากพี่ปลามันดันมาตรงเพงกับเล็กประทุมมาศคนนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ยกเว้นก็แต่ว่านามสกุลที่เล็กคนนี้ใช้คือแก้วปรือไม่ใช่แสงสีนะครับแต่ด้วยความช่วยเหลือจากคนในชุมชนในที่สุดเต้ยก็ได้คุยกับป้าพาพี่สาวแท้ๆของเล็กประทุมมาศแก้วปรือ เป้าหมายคนล่าสุดของเราครับ
ชื่อชื่อจริงที่เล็กชื่ออะไรล่ะครับพี่พา
ปทุมมาศจ้ะ
ปทุมมาศเออใช่เขาบอกว่านามสกุลชื่ออะไร
แก้วปือ
แก้วปือเขาเคยนามสกุลแสงสีไหม
ตาตาตาแสงสี
เฮ้ย คือ
แล้วแก้วปืนนามสกุลใคร
เออแก้วปืนนามสกุลใคร
นามสกุลพ่อค่ะ ฉันใช่ไหมฉันลืมฉันเป็นคนเลี้ยงลูกมาฝา
คิดว่าข้อมูลเริ่มชัดเจนขึ้น แต่เต้ยขอเช็คความชัวร์อีกรอบด้วยการคุยกับป้าริน ซึ่งเป็นพี่สาวอีกคนของเล็กประทุมมาศคนนี้ครับ
เต้ยจะรบกวนสอบถามข้อมูลนิดหน่อยเต้ยตามหาแม่ให้กับลูกสาวที่ชื่อปลาอยู่นะครับพี่ริน
อ๋อปานี่เขาอยู่ขอนแก่นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเป็นลูกสาวชาวขอนแก่น
มันก็คุ้นๆอยู่นะเพราะว่าไอ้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 ปาเนี่ยมันไปจากกมสิบเอ็ดประมาณสองขวบคือพ่อเขาเนี่ยเป็นคนมารับไป
เหรอครับ
อืมแต่มันไปตั้งแต่เล็กอะเนาะไปตั้งแต่สอง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจะให้ตามหาอีกเล็กที่ข้อมูลตรงกันทุกจุดเหมือนเล็กคนนี้ เต้ยว่าคงไม่มีแล้วล่ะครับ
เออล้านเปอร์เซ็นต์เลยไม่ใช่ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อ่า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 
ท้ายที่สุดก็ต้องยอมรับว่าเธอคนนี้แหละ คือเล็กประทุมมาศแสงสี แม่ของพี่ปลาคนที่เราตามหาจริงๆ แม้สุดท้ายปลายทางปาฏิหาริย์จะมีอยู่จริงแต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าพี่ปลาต้องยอมจำนนต่อความจริง ว่าแม่อาจจำเธอไม่ได้แล้ว
อยากเจอหน้าอยากให้ท่านได้เจอหลาน อยากจะกอด อยาก อยากจะเห็นหน้าแม่สักครั้งค่ะ ขอแค่มีชีวิตอยู่ก็ ดีใจมากๆแล้วค่ะ
วันนี้เต้ยเลยพาป้ารินและป้าพา พี่สาวของแม่เล็กที่เลี้ยงดูพี่ปลามาตั้งแต่ตอนเล็กๆ เป็นคนมาเฉลยคำตอบของภารกิจครั้งนี้นะครับ สามสิบเก้า ปีที่โหยหา ไม่รู้ว่าความจริงที่กำลังจะบอกกับพี่ปลาในวันนี้ เธอจะรับได้ไหมนะครับ
คนนี้แม่พาครับผม
สวัสดีลูก คนนี้แหละที่เลี้ยง คนนี้ที่เลี้ยง
ทำไมแม่มาหาหนูไม่ได้
เหมือนเหมือนแม่มันมาก อ่านะไหว้พระไหว้เจ้าอยากให้เองเจอกับแม่สักครั้งหนึ่ง บุญของแม่เองแล้วล่ะได้เจอเองอะ แต่ที่ว่าจะไปเจอแม่แกนะนะ ตอนนี้แม่แกน่ะมันจำความอะไรไม่ได้ มันปั่นเปื่อน
ไปหาไปดูแลเขาอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้
ก็คือว่าไปซื้อของ
ถ้านานๆก็ผ่านไปอย่างเงี้ย
เขาขายของ
พาลูกไปหาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะไม่ต้องแสดงตัวว่าลูกตอนนี้ก็คือเขาไม่รับใครแล้วอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ลองไปดูแล้วกันเออเขาจะรับไม่รับเราไม่รู้ เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องทำใจอะลูก เขาอาจจะรู้วันหนึ่งอะป่าป่า ป่าเป็นลูกเขานี่คือลูกเขา แต่ตอนนี้บอกก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้
ปาฏิหาริย์ที่ต้องจำนนกับความจริง วันนี้เราพาพี่ปลามาพบกับแม่เล็กครั้งแรกในชีวิต ในรอบ สามสิบเก้า ปีครับ แม่ที่ไม่รู้เลยว่าพี่ปลา คือลูกสาว ฟังดูแล้วบีบหัวใจเหลือเกินนะครับ
นี่ลูกของคนนี้เขา
บ้านเขาอยู่ไหน
บ้านเขาก็อยู่แถวนี้แหละ
เอาไม่ไม่เห็น
เขายังมาช่วยอุดหนุนเคยเห็นเขาไหม เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
ไม่เคย
จำได้ไหมเนี่ยแหละลูกคนแรกเลยไง ที่พ่อมันอยู่ขอนแก่นไง ใช่แต่ยังจำไม่ได้เนี่ยแหละลูกเองคนแรกเลยแหละ ฮะ
ไม่ใช่
วันนี้ไม่เป็นไร มีสมีสกอตไบรท์ขายอยู่ปะ มีอยู่ไหม
มาขายป้าเลย
แล้วมีมีขายให้คนนี้ได้ไหม
อ่ะ
เนี่ยเขาจะซื้อ
เขาจะเขาจะซื้อเหรอ
ใช่
ครบไหม ขอบคุณมากค่ะ นั่งลงก่อนนั่งคุยกับลูกค้ากอดเขาทีเดี๋ยวเขาจะมาอุดหนุนวันหลังอีกอ่ะกอดเขาที
เออกอดลูกค้าที
เออกอดเขาทีเออเนาะ
ให้ลูกค้ากอดทีเอากอด
เออกอดเขาที
เดี๋ยวเขาจะได้มาอุดหนุน
เออเขาจะได้มาอุดหนุนอีกนะกอดกอดเขาทีนะเอาลูกปลากอดเขาก่อนเขาจะได้กอดเออ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ้อมกอดแรกในรอบ สามสิบเก้า ปี เป็นกอดแม่ที่พี่ปลาโหยหามาทั้งชีวิต แม้มันจะเจ็บปวดหัวใจ แต่ทำได้เท่านี้ก็ดีที่สุดแล้วครับ ขอบคุณแม่เล็กที่ยอมกอดลูกคนนี้ แม้จะเข้าใจว่าเป็นลูกค้าก็ตาม
ถึงต้องร้องไห้เนี่ย
เออฮะ
เขาดีใจไงเขาได้ซื้อของ
เขาดีใจที่เขาได้ซื้อของไง
ใช่
ได้ซื้อของถูกด้วยแล้วก็ก็ก็รักแม่ค้าด้วยแม่ค้าใจดี
แม่ค้าใจดี
อะไรรักแม่ค้าเนาะ
เป็นเนี่ยมาก็คุยกันหน้า
ใช่
แม่ค้าใจ
ขอบคุณมากนะ
รักเขาดูดูแล้วเขาน่ารักไหม ฮะลูกค้าคนนี้น่ารักไหม ฮะ
ร้องไห้
ร้องไห้จะจะพูดถึงเราที่ทำงาน
ร้องไห้อย่างเดียวเลย
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
เดี๋ยววันหลังเขามาอุดหนุนอีกนะ อย่าลืมลูกค้าคนนี้นะที่ลูกปลา
จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า
ไม่ต้องร้องลูกเออเออลูกหัวเขาหน่อย
โอ้ลูกค้าหน่อยลูกค้าร้องไห้นะโอ้ลูกค้าหน่อย
เออโอ้ลูกค้าเออลูกลูกลูกหัวเขาหน่อยเออ เออไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องบอกเขาด้วยไม่ต้องร้องลูกเออ เออลูกค้าน่ารักนะ ไม่ต้องร้อง
ไปทำอะไรให้เสียใจ
ฮะไม่เสียใจเขาดีใจแม่ค้าใจดี เออแม่ค้า
ป
อยากเห็น
ใจดี
าฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
มีใครทำอะไรไปปองร้ายอะไร
ไม่มี คิดถึงแม่
ที่คิดถึงแม่ เขาบอกว่าเขาอะคิดถึงแม่เขาหน้าเหมือนอย่างนี้เขาเลยร้องไห้
ตลอดเวลาที่นั่งคุยกันเต้ยสังเกตได้ถึงคำพูดที่ดูจะห่วงใย แววตาที่เหมือนจะเอ็นดูลูกค้าคนนี้เอามากๆเลยล่ะ แม้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการพบเจอระหว่างแม่ลูก
กอดเลยให้เขากอดเขาอีกทีนึงเขาคิดถึง
แต่ที่แน่ๆคือหลังจากนี้พี่ปลา
เออไม่ได้เจอนาน
ไม่ต้องโหยหาแม่อีกต่อไปแล้ว
คิดถึงเหรอ
กอดกอดหน่อยกอดหน่อย
มาถือกอดกันหน่อยอ่ะกอดหน่อยกอดหน่อยอย่าเพิ่งไป กอด
ฉันมาดันดนค้นหา
เขาคิดถึงแม่เขาไงเนี่ยเนี่ยแม่เขา
แม้ ขอบฟ้า มันจะกว้างมิอาจกันขวาง
อบอุ่นไหม อบอุ่นไหม
ปาฏิหาริย์ แห่งรักนี
ไม่เป็นไรนะ
้
เป็นตัวแทนก็ได้
เออเป็นตัวแทนได้เห็นไหม
เป็นตัวนี้ก็ได้
นะ
ให้กอดจากแม่คนนี้เป็นตัวแทน เต้ยภาวนาให้มีปาฏิหาริย์เหนือปาฏิหาริย์ให้พี่ปลาได้กอดแม่ในฐานะลูกแท้ๆในสักวันนะครับ
ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อ
ไม่เป็นไรพี่นี่แค่เริ่มต้นเอง
ไปใหญ่ ปาฏิหาริย์
นี่ค่ะเริ่ม
นี่แค่เริ่มต้น
หัวใจแห่งรัก
เรายังมีเวลาอีกทั้งชีวิต
จะหัก
เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับแม่เนาะ
กฎเกณฑ์แห่งฟ้า
วันหนึ่งมันอาจมีปาฏิหาริย์ก็ได้พี่เชื่ออย่างนั้น อย่าลืมนะครับหากคุณเป็นอีกคนที่อยากจะตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน ติดต่อทางรายการตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะครับ อีเต้ยอีจันขอเป็นคนนั้นที่จะสร้างปาฏิหาริย์แห่งรักให้คุณ อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องราวความพลัดพรากของใครห้ามพลาดนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า